วิธีทำให้เขาตกหลุมรักเราอย่างแนบเนียนนะคะหรือว่าเรากำลังแอบชอบใครอยู่เนี่ยแล้วเราอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปให้ได้ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นเป็นของเรานะคะข้อที่1ค่ะห้ามทำตัวห่างเหินค่ะมีหลายคนนะคะสามารถจะแอบรักใครบางคนได้เป็น10ปี3ปี1ปีถ้าสำหรับอาจารย์เปิ้ลเนาะอาจารย์เปิ้ลว่ามันเป็นเรื่องที่เสียเวลามากเพราะว่าถ้าเรายังอยู่แบบนี้ก็หมายความว่ามันไม่มีตอนจบของเรื่องนี้ถูกไหมตอนจบก็คือแยกย้ายกันไปเพราะว่าเขาก็ไม่รู้แล้วเราก็ไม่พยายามพัฒนาความสัมพันธ์แต่ว่าอยากให้คุณกล้าหาญที่จะเปิดตัวให้เขาเห็นว่าฉันน่ะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เป็นเหมือนหมาหยอกไก่อ่ะให้เขาเห็นหน้าเราบ่อยๆเห็นหน้าเราซ้ำๆแต่ไม่ใช่ภัยคุกคามนะคะเพราะว่าเราเนี่ยมีโลกของเรามีสังคมของเรามีงานของเราที่ต้องทำแต่ทำให้เขาเห็นบ่อยๆนะคะยิ้มสดใสเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะนะคะหรือว่าทำให้เขารู้สึกว่าคนคนนี้น่าสนใจผ่านตัวตนของเราที่สดใสนั่นเองแล้วก็การที่เขาเห็นซ้ำเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเนี่ยชอบเราอย่างที่ไม่รู้ตัวนะคะ2ในเมื่อคุณเผยท่าทีไปแล้วเนี่ยถ้ามันใช่ก็ไปต่อถ้าไม่ใช่เราจะได้เปลี่ยนคนเนาะคราวนี้วิธีการก็คือเราจะต้องทำตัวเป็นคนที่พร้อมจะลุยกับทุกกิจกรรมนะคะหรือว่าเริ่มต้นที่จะออกตัวว่าฉันชอบอะไรบ้างพยายามหาความสอดคล้องว่าเขาชอบกิจกรรมอะไรนะคะแล้วก็เหมือนกับบอกว่าชวนไปด้วยกันไหมลองไปไหมถ้าคุณจะไปเมื่อไหร่ลองชวนเรานะอันนี้ก็คือเป็นการเชิญชวนนะคะให้ทำกิจกรรมร่วมกันเพราะว่าถ้าการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยการไปดูหนังกินข้าวฟังเพลงเล่นกีฬาปีนเขาไปทะเลเราจะได้รู้ว่าเราชอบไหมนะเขาชอบไหมมันก็จะได้ไปต่อแต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่เฉยๆแล้วคุณไม่พยายามจะบอกว่าคุณพร้อมจะไปทำกิจกรรมกับเขาเนี่ยบางทีเขาก็คิดไม่ออกเหมือนกันเพราะเขาก็กลัวหน้าแตกเรากลัวหน้าแตกแต่เราไม่กลัวหน้าแตกเพราะว่าเราเปิดตัวไปแล้วถ้าใช่ก็ไปต่อเนาะถ้าไม่ใช่ก็พอแค่นี้ซึ่งเป็นอะไรที่มันสนุกมากช่วงเวลาที่แบบมีความสุขที่สุดในช่วงเวลาที่กำลังจะเริ่มต้นคบกันนะอาจารย์เปิ้ลว่ามันเป็นช่วงเวลาที่จีบนี่แหละ <laughs> ช่วงนี้เป็นเรื่องจีบกันแต่ในขณะเดียวกันเนาะไอการที่เราชวนทำกิจกรรมเนี่ยคุณจะต้องไม่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณกดดันเขา คุณไม่ต้องทำให้เขารู้สึกว่าโอ้โหเขาเป็นผู้ชายคนเดียวที่คุณหมายปองคือทำให้มันสนุกอะ enjoy อะสังเกตไหมผู้หญิงบางคนหนีอะผู้ชายตามผู้หญิงคนไหนตามผู้ชายหนีหลักการเดียวกันสลับเพศก็เหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมมนุษย์ต้องการไขว่คว้า สิ่งที่มันเกินเอื้อม มนุษย์ต้องการไขว่คว้าสิ่งที่ไม่อาจได้มาเวลามันได้มาแล้วมันภูมิใจเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่2ถึงแม้เราจะเชิญชวนเขาทำกิจกรรมหรือเขาชวนคุณทำกิจกรรมนั้นคุณจะต้องไม่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณขาดเขาไม่ได้หรือคุณกดดันเขาคุณเตรียมตัวจะล้อมคอกเขาไม่งั้นเขาหนีเลยนะ ต่อมาข้อที่3ค่ะยิ่งเราเป็นความสัมพันธ์ที่ independent นะคะคือมีความสัมพันธ์ที่เป็นอิสระ เช่นคุณมีโลกของคุณเขามีโลกของเขาแล้วก็มีโลกของเรามีโลก3ใบนะในโลกใบนี้โลกของเขาเรื่องส่วนตัวของเขาโลกของเราเรื่องส่วนตัวของเราและโลกของเรา2คน together พยายามโฟกัสโลกของเราสองคนอย่าก้าวข้ามไปโลกส่วนตัวเขาและทำให้ชีวิตที่เป็นโลกส่วนตัวของเราน่าสนุก มันทำให้เขารู้สึกว่าอุ๊ย เธอมี part ของเธออะเธอมี part ไปปีนเขา เธอมี part ไปเดินป่าเธอมี part ไปเข้าคลาสเรียนภาษาอังกฤษเธอมีคลาสที่จะต้องไปปฏิบัติธรรมเธอมีคลาสที่สนุกเรื่องของการลงทุนหุ้นเธอแบบมีความน่าสนใจอะแล้วเธอก็ไม่ยุ่งกับเรานะเธอมีกิจกรรมที่น่าสนุกมากเลยแล้วอยู่ใกล้เธอก็คลายเครียดสบายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีโลกของเราแล้วไม่พอเราไม่ยุ่งกับโลกของเขานะแต่เขาอยากจะเข้ามาอยู่ในโลกของเราโลกส่วนตัวของเราตรงนี้แหละค่ะใครสามารถทำได้ไม่ยากเลยนะเป็นตัวเรานะมันจะสนุกมากมันจะมีความสุขมากนะแล้วในที่สุดนะผลลัพธ์สุดท้ายนะคะไม่ว่ามันจะจบลงไงมันจะจบด้วยความงดงามค่ะความสำเร็จของความสัมพันธ์นะคะมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะได้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไหมมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราคบกันนานแค่ไหนแต่มันอยู่ที่ว่าเมื่อเราคบกันไปแล้วเนี่ยความรักของเราแต่ละวันเนี่ยมันเป็นความรักที่มีคุณภาพหรือเปล่าเป็น3เดือนที่มีคุณภาพไหมเป็น3ปีที่มีคุณภาพไหมหรือว่ามันเป็นความล้มเหลวเพราะว่าต่างคนต่างทะเลาะกันเพราะฉะนั้นจำไว้นะคะความรักเนี่ยต้องการการคิดแบบคิดบวกเลยอะ คิดบวกแล้วก็ไม่ไปจินตนาการถึงเรื่องที่เราไม่ต้องการเห็นชัดเจนค่ะว่าฉันคู่ควรกับความรักที่แสนดีและอบอุ่นเห็นชัดเจนค่ะว่าคุณคู่ควรกับคนที่ใช่ไม่ด้อยค่าตัวเองเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีตัวเองเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่คนรักของคุณก็จะเห็นคุณค่าคุณมากขึ้นเท่านั้นลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะคะ3วิธีตกหลุมรักแบบเนียนๆแต่ถ้าใครอยากได้ความรักนะคะอาจารย์เปิ้ลมีจิตวิทยาความรักนะ17วิธีตกหลุมรักรอบที่ร้านและอีกตัวหนึ่งก็คือบริหารเสน่ห์แฟนหลงลองทักมาเรียนเพื่อสร้างความสำเร็จเกี่ยวกับความรักกันนะคะขอทุกคนโชคดีด้านความรักค่ะ